สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Talk นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่ารายการนี้นะครับ ไม่ได้มีเนื้อหาในการชักชวน ชี้นำหรือเชิญชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ข่าวสารจากตัวเลขเศรษฐกิจ และก็อัปเดตข่าวสารรายวันเท่านั้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ นักลงทุนจะต้องศึกษาและก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 11 เมษายนใครหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะหยุดงานแล้วก็เดินทางกลับภูมิลำเนาตามต่างจังหวัดนะครับ เนื่องในวันเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ทางเรานะครับ HTFX นะครับ Thailand นะครับ ขออนุญาตอวยพรนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางโดยความปลอดภัยนะครับ ร่วมกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์และกลับบ้านหาครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ เราไปเริ่มเช้าวันนี้นะครับ โดยไปดูตะกร้าค่าเงินกันนะครับ ในฝั่งของค่าเงินยูโรโซนนะครับ เมื่อเช้าปรับตัวแข็งค่านะครับ บวกกับค่าเงิน JPY นะครับ ปรับตัวแข็งค่าเช่นกันนะครับ สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตัวฟรังก์สวิสก็ปรับตัวแข็งค่า มีแค่ออสเตรเลียนะครับ ที่ได้ยังได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงต่อเนื่องนะครับ ปรับตัวอ่อนค่า เช้ามาวันนี้นะครับ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐหลุด 99.5 ลงไปนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ต้องมารอดูนะครับว่าช่วงบ่ายนะครับดอลลาร์จะฟื้นตัวกลับมาได้หรือไม่หรือจะอ่อนค่าต่ำกว่าระดับ 99 นะครับ ซึ่งจะถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 22 เดือนนะครับ จากวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2523 นะครับ ก็ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องไปรอลุ้นว่าจะหลุดโลนะครับ ต่ำสุดนะครับ ในรอบ 22 เดือนหรือเปล่านะครับ จากเมื่อเช้าลงไปเทสเรียบร้อยนะครับ เราไปดูข่าวจากในฝั่งของสำนักข่าวคิสโก้นะครับรายงานนะครับ โดยคุณแกลลี่วักเนอร์ บรรณาธิการและนักวิเคราะห์จากคิสโก้นะครับ ได้เขียนเรื่องของตัว trade war ระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับ กับของจีน นะครับ โดยเช้าวันนี้นะครับ เขาเขียนเริ่มต้นเขาบอกว่า ไม่มีความสงสัยเลยนะครับ ว่าจีนเนี่ยกำลังเตรียมกลยุทธ์นะครับ เชิงรุกเพื่อรับมือนะครับ และตอบโต้ภาษีศุลกากรล่าสุดที่สหรัฐอเมริกาเรียกเก็บจากจีน โดยราคาทองคำ Gold Future นะครับ เพิ่มขึ้น 200 ดอลลาร์ในช่วง 2 วันทำการที่ผ่านมาโดยราคาเพิ่มขึ้นที่ 101.50 ดอลลาร์เมื่อวานนี้นะครับ ตามมาด้วยราคาเพิ่มขึ้นอีก 94.40 ดอลลาร์ในวันนี้ ปัจจุบันทองคำในเดือนมิถุนายนนะครับ แต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ ที่ราคา 3,195 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ราคาสูงสุดนะครับ ครั้งใหม่ที่แตะเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ราคา 3,264 ดอลลาร์นะครับ ก็คือ Gold Future นี่มีการวางราคาสูงตอนนี้ถึง 3,264 ดอลลาร์นะครับ ส่วน Gold Spot ในเช้าวันนี้นะครับ อัปเดตราคาปัจจุบันอยู่ที่ราคา 3,218 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับในช่วงเช้า 2 วันที่ผ่านมานะครับนักลงทุนได้เปลี่ยนแปลง ของแนวโน้มหลักนะครับจากการลดลงนะครับรุนแรงถึง135ดอลลาร์ก็ประมาณ 13,000 จุดนะครับโดยเขาบอกว่าแท่งเทียนโดจินะครับตามมาด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นแข็งแรงในรอบเกือบ200ดอลลาร์คือคุณแกรี่วักเนอร์เนี่ยแกบอกว่าในตัวของ Gold Spot นะครับ มันมี doji เกิดขึ้นใน Time Frame Day นะครับทุกคน ก็คือตัวนี้นะครับมันเกิดนะครับสภาวะที่ตลาดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มกระทันหันนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยปรับตัวร่วงลงมานะครับแล้วก็มีการปรับแนวโน้มของตลาดนะครับทำให้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากการที่ลดลงไป135ดอลลาร์นะครับปรับตัวสูงขึ้นมาถึงประมาณ200กว่าดอลลาร์นะครับก็เป็นแนวโน้มของตลาดนะครับที่โยกเงินออกแล้วก็ย้ายเงินกลับเข้ามานะครับในตัว Gold Future อ่ะเอาไปอ่านต่อนะครับในบทวิเคราะห์ของคุณแกรี่วักเนอร์กัน เขาบอกว่าราคาทองคำนะครับพุ่งขึ้นล่าสุดในขณะที่นักลงทุนพิจารณาถึงการแก้ไขนโยบายล่าสุดในการกำหนดภาษีศุลกากรต่อคู่ค้านะครับจากในวันพุธนะครับทรัมป์ได้ประกาศหยุดเรียกเก็บภาษีศุลกากรเป็นเวลา 90 วันและลดภาษีศุลกากรต่อคู่ค้าของสหรัฐที่ไม่ได้ตอบโต้นะครับในภาษีศุลกากรใหม่ ก็เอาง่ายๆอ่ะใครที่ไม่ตอบโต้แกก็ยกเลิกให้ก็ชัดเจนนะครับเป้าหมายแกก็คือจีนอ่ะคุณทรัมป์อ่ะนะครับเขาบอกว่าการตอบสนองนะครับของจีนก็คือการประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะครับไม่ใช่ดอกเบี้ยอากาศขึ้นนะครับภาษีนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา 50% ส่งผลให้ภาษีนำเข้าจากสหรัฐมาอเมริกาเนี่ยที่จีนเรียกเก็บเพิ่ม 84% นะครับ ตามรายงานของ MSNBC นะครับซึ่งรวมถึงการเพิ่มนะครับบริษัทนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าไปในบัญชีดำของจีนด้วยนะครับและรวมถึงการระงับนะครับข้อตกลงการซื้อขายนะครับ TikTok จากบริษัท ByteDance นะครับที่กำลัง ตกลงกับ Oracle นะครับซึ่งเป็นบริษัทโซเชียลมีเดียของจีนผู้นำของจีนเลือกซื้อสินค้าเกษตรนะครับที่ผลิตในประเทศอื่นนอกจากสหรัฐอเมริกาลดค่าเงินของจีนลงนะครับทำให้เงินหยวนอ่อนค่านะครับแล้วก็อุดหนุนภาคเอกชนในระดับใหญ่นะครับก็คือเอกชนเนี่ยบางครั้งเขาไปนำเข้านะครับสินค้ามาจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่อเมริกานะครับรัฐบาลอุดหนุนหมดเลยนะครับที่เป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับก็ ต้องพูดง่ายๆว่าตอนนี้คือเขาพยายามที่จะไม่นะครับไม่คุยกับทางอเมริกานะครับ ไม่คุยเลยนะครับก็ยกเว้นการนำเข้าบางส่วนไปด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นที่มาของการขัดแย้งนะครับทางภาษีนะครับก็ต้องรอติดตามต่อไปว่า จะเป็นยังไงนะครับโดย มีรายงานจากกระทรวงต่างประเทศของประเทศจีนนะครับเขารายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยกล่าวว่าภาษีศุลกากรดังกล่าวนะครับทำให้สหรัฐโดดเดี่ยวจากส่วนอื่นๆของโลกเป็นข้อหาว่าสหรัฐถูกเรียกเก็บภาษีจากจีนสำหรับแนวทางการค้าของจีนเองนะครับคุณยูจีนซึ่งเป็นโฆษกนะครับสถานทูตอินเดียนะครับของสถานทูตจีนในอินเดียนะครับโพสต์คลิปที่ทรัมป์โพสต์นะครับโดยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยกล่าวว่าประเทศเหล่านี้โทรหาเรานะครับประจบประแจงฉันพวกเขาต้องการทำข้อตกลงอย่างมากโดยคุณยูจีนเนี่ยก็บอกว่าใช่เหรอแล้วประเทศไหนบ้างที่โทรไหนคุณเอา คลิปออกมาเปิดเผยอย่างเงี้ยคุณลองบอกรายชื่อประเทศสิก็เหมือนกับเขาไม่เชื่อนะครับว่าประเทศอื่นเนี่ยจะต้องการที่จะเจรจากับสหรัฐทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงการต่างประเทศของจีนที่ออกมาโพสต์นะครับ เราไปดูในฝั่งของคุณคริสเตนเซนนะครับเป็นบรรณาธิการของคิสโกเช่นกันนะครับได้รายงานเกี่ยวกับตัวรายงานของ World Gold Council นะครับหรือสภาทองคำโลกนะครับโดย WGC นะครับมีรายงานออกมาล่าสุดเกี่ยวกับการที่กองทุน ETF มีการตุนทองคำเพิ่มขึ้นนะครับโดยคุณคริสเตนเซนได้เขียนรายงานว่านะครับ ความกลัวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจสหรัฐจะเติบโตช้าลงนะครับและอัตราเงินเฟ้อนะครับที่จะสูงขึ้นในที่สุดก็ผลักดันให้ผู้ลงทุนเนี่ยหันกลับมาลงทุนนะครับทองคำแทนซึ่งถือเป็นผลดีอย่างมากตามการวิจัยล่าสุดของสภาทองคำโลกนะครับก็คือ World Gold Council เพราะบ่งชี้นะครับว่าเรื่องของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยอาจจะเติบโตช้าขึ้นนะครับก็คือมีการชะลอตัวนะครับแล้วก็อัตราเงินเฟ้อจะพุ่งสูงขึ้นนะครับมันเป็นภาวะของ stagflation นะครับในเมื่อนักลงทุนนะครับหรือพวกบรรดา Fund Manager นะครับจากกองทุน ETF ต่างๆกลัวนะครับจึงมีการไหลเข้าสู่ทองคำมากขึ้นนะครับ โดยเขาบอกว่าแม้ว่าตลาดทองคำนะครับที่จะได้เห็นกระแสเงินไหลเข้าอย่างมั่นคงในกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนที่รองรับด้วยทองคำนับตั้งแต่ต้นปีนะครับแต่กระแสเงินนะครับไหลเข้าเดือนมีนาคมจาก World Gold Council เนี่ยเขารายงานให้เห็นว่านะครับการเพิ่มขึ้นในวงกว้างของภูมิภาคหลักทั้งหมดเนี่ยมีดังนี้นะครับ ก็เขารายงานมานะครับว่าในตัวของฝั่งอเมริกาเหนือนะครับก็จะมีอย่าง North America เนี่ยเพิ่มนะครับเข้าถึง 61% นะครับในฝั่งยุโรปนะครับเพิ่มขึ้น 22% แล้วก็ Asia market นะครับเพิ่มถึง 16% ก็เป็นการกระจายนะครับการลงทุนนะครับในฝั่งของNorth America เนี่ยก็คืออเมริกาเหนือนะครับเพิ่มขึ้นนะครับในการที่ตุนทองเพิ่มขึ้น 61% เลยนะค่อนข้างสูงนะครับในบรรดากองทุนแล้วก็ฝั่งยุโรปนะครับเพิ่มขึ้น 22% แล้วก็เอเชีย 16% นะครับ โดยในรายงานเนี่ยเขายังเขียนนะครับว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยมีทองคำนะครับระดับ 92 ตันนะครับ รวมมูลค่านะครับประมาณ 8.6 million นะครับก็คือพันล้านบาท พันล้านดอลลาร์ไม่ใช่พันล้านบาท 8.6 พันล้านดอลลาร์นะครับไหลเข้ากองทุน ETF หลักของโลกนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับมีทองคำมากถึง226 ตันนะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ 21 พันล้านดอลลาร์ไหลเข้ากองทุน ETF ในช่วงไตรมาสแรกนะครับก็คือปีนี้ไตรมาสที่1เนี่ยนะครับกองทุนนะ ETF เนี่ยมีทองคำในการตุนทองคำเพิ่มถึง226 ตันนะครับคิดเป็นเงินมูลค่าประมาณ21 พันล้านดอลลาร์นะครับค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ในเดือนมีนาถึง92 ตันถือว่าเป็นเกือบครึ่งหนึ่งนะครับของการที่ ETF ตุนทองนะครับโดยถือว่าเป็นระดับรายไตรมาสนะครับสูงที่สุดอันดับ2นะครับของดอลลาร์นะครับรองจากไตรมาสที่2ของปี 2020 ก็คือในการตุนทองของปีนี้นะครับมากเป็นอันดับ2นะครับรองจากปี 2020 ก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับช่วงนี้ นะครับ แล้วก็จากการวิเคราะห์นะครับระดับภูมิภาคกองทุน ETF ของอเมริกาเหนือพบว่ามีการตุนทองคำเพิ่มขึ้นถึง 67.4 ตันในเดือนที่แล้วนะครับนักวิเคราะห์กล่าวว่าความต้องการยังคงได้รับแรงผลักดันจากการปัจจัยนะครับปกติเช่นโมเมนตัมที่มุ่งมั่นคงนะครับควบคู่ไปกับความวุ่นวายทางเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนทางรัฐศาสตร์ทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องความขัดแย้งทางสงครามช่วงนี้มันน้อยลงนะความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์มันอาจจะน้อยลง เพราะว่ามันเทียบเท่ากับเรื่องของทรัมป์ tariff ไม่ได้นะครับก็คือภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยโอ้รุนแรงมากนะครับในช่วงนี้ตลาดเป็นที่จับตามองนะครับ เราไปดูราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนกันบ้างนะครับในฝั่งสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนราคาน้ำมันร่วงลงนะครับแล้วเขาเขียนว่าราคาน้ำมันดิบล่วงหน้านะครับร่วงลงกว่า 3% ในวันพฤหัสบดีเนื่องจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ กำหนดภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนในอัตราที่สูงเกินไปนะครับทำให้เขาไม่สามารถขึ้นอัตราภาษีนำเข้าสินค้าให้กับประเทศอื่นส่วนใหญ่ได้เป็นเวลา 90 วันก็คือมีการคงครับให้ประเทศอื่น 90 วันแล้วก็จีนปรับเพิ่มขึ้นประเทศเดียวเล่นกับจีนประเทศเดียวไปก่อนนะครับตอนนี้โดยเมื่อคืนราคาน้ำมันดิบนะครับตอบสนองต่อนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็คือปรับตัวร่วงลงนะครับ 2.28 ดอลลาร์หรือคิดเป็นประมาณ 3.66% นะครับโดยปิดที่ราคา 60.07 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ถือว่าเป็นการลดลงนะครับในรายวันนะครับ3-4 วันติดแล้วนะครับโดยในขณะที่ราคาน้ำมันดิบเบนซ์นะครับซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานทั่วโลกนะครับลดลง 2.15 ดอลลาร์นะครับหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 3.28% นะครับ ปิดที่ระดับราคา 63.33 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับเขาบอกว่าการตัดสินใจของทรัมป์นะครับที่จะเพิ่มภาษีนำเข้าจากจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับและเป็นผู้นำเข้าน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดนะครับถึง 145% ส่งผลให้ตลาดได้รับผลกระทบในวันพฤหัสก็คือการไปขึ้นภาษีจากจีนนะครับ 145% เนี่ยทำให้ตลาดได้รับผลกระทบนะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ ราคาน้ำมันจะปรับตัวลดลงนะครับเราข้ามไปดูในฝั่งตลาดหุ้นเอเชียแปซิฟิกเช้าวันนี้กันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเช้าวันนี้นะครับตลาดหุ้นเอเชียแปซิฟิกนะครับปรับตัวร่วงลงนะครับในวันศุกร์หลังจากที่ Wall Street กลับมาทำการเทขายในช่วงค่ำคืนเมื่อคืนนะครับเนื่องจากความตึงเครียดระหว่างสงครามการค้าของ2เศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนกระตุ้นให้เกิดแนวโน้มการเทขายนะครับ take ความเสี่ยงนะครับเนี่ยครับก็คือ risk off นะครับก็คือเขา take ความเสี่ยงแหละนะครับก็คือได้กำไรแล้วก็ขายก่อนนะครับเมื่อวันก่อน S&P นะครับ500เพิ่มขึ้นถึง 9% เมื่อคืนก็เลยปรับตัวร่วงลงนะครับนักลงทุนมีกำไรก็เลย take off ความเสี่ยงเอาไว้นะครับโดยเช้าวันนี้นะครับ ASX 200 ของออสเตรเลียปรับตัวร่วงลง 1.18% นะครับร่วงลงก็ดีดตัวกลับขึ้นมาหน่อยนะครับจากเมื่อเช้าเนี่ยร่วงลงหนักนะครับถึง 2.28% ปัจจุบันนะครับ real time อยู่ที่ 1.18% นะครับกลับขึ้นมาได้ฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับบวก 0.56% นะครับ กอสปี้ของเกาหลีใต้ปรับตัวร่วงลง 0.85 นะครับนิเคอิ225 ของญี่ปุ่นร่วงหนักนะครับในเช้าวันนี้นะครับจากเดิมนะครับร่วงมาเช้า 5.46 ตอนเปิดตลาดปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 4.08% ดัชนีCSI 300 ของจีนนะครับปรับตัวนะครับบวก 0.13% นะครับในช่วงเช้าวันนี้ ก็ต้องบอกว่าในความตึงเครียดนะครับก็นักลงทุนมีทั้งซื้อแรงซื้อแรงขายนะครับสลับก็เป็นการซื้อเทคความเสี่ยงในระยะสั้นนะครับกำไรแล้วขายออกกำไรแล้วขายออกนะครับนักลงทุนไม่เน้นถือยาวนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าความผันผวนเกิดขึ้นค่อนข้างสูงนะครับเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ในช่วงดึกนะครับทุ่มครึ่งนะครับมีตัวการรายงานในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับตัวเลขเงินเฟ้อในฝั่งผู้ผลิตนะครับตัวเลขของ Core PPI และก็ตัวเลขของ PPI นะครับในค่ำคืนนี้ก็คาดการณ์นะครับตัวเลข forecast อยู่ที่ 0.3 จากครั้งก่อนลบ 0.1 นะครับแล้วก็ตัว headline PPI นะครับคาดการไว้นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.2% เป็นปัจจัยเชิงบวกนะครับต่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐให้ฟื้นตัวได้ในค่ำคืนนี้นะครับก็อาจจะเห็นราคาทองคำนะครับมีแรงเทขายลงมาได้บ้างนะครับเพื่อให้เราได้ช้อนซื้อก่อนที่จะมีการกลับเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของ Technical Analysis หลังจากที่เช้านี้ทองคำนะครับมีการทำ all time high ที่ระดับ 3,219 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับจะมีแรงเทขายลงมาได้ขนาดไหนและจะร่วงไปต่ำแค่ไหนเพื่อให้เราช้อนซื้อกันได้บ้างครับไปดูกันครับ ในฝั่ง Technical Analysis เช้าวันนี้นะครับเริ่มต้นจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับเมื่อเช้ามีการปรับตัวร่วงลงไปอย่างที่ผมบอกนะครับ99 เกือบถึง 99.5 นะครับต่ำสุดในรอบ 22 เดือนนะครับ test low ล่างแล้วนะครับหากว่าวันนี้นะครับไม่สามารถฟื้นตัวกลับขึ้นไปยืนเหนือราคาที่หลุดมานะครับจากการเปิด gap นะครับตรง 101 ได้นะครับดอลลาร์อาจจะมีการปรับตัวร่วงลงต่อต่ำกว่าระดับ 95 99.50 นะครับ อาจจะส่งผลให้คืนนี้ดอลลาร์ปรับตัวร่วงแรงถ้าหากตัวเลข PPI ยังออกมานะครับทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาชะลอตัวต่อเนื่องนะครับก็ต้องไปรอลุ้นในค่ำคืนวันนี้นะครับจะ rebound ได้หรือว่าจะทุบลงต่อนะครับหลังจากที่ตัวเลข CPI เมื่อวานประกาศออกมานะครับเป็นผลโดยลบต่อค่าเงิน US ดอลลาร์นะครับเงินเฟ้อปรับตัวลดลงเข้าใกล้สู่สภาวะเงินฝืดนะครับสภาวะ recession ที่นักลงทุนทั่วโลกมองอยู่ใกล้เกินเอื้อมแล้วนะครับอาจจะเข้าสู่นะครับสภาวะ recession ได้ในช่วงไตรมาสที่ 2 กดดันให้เฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็เป็นผลบวกต่อราคาทองคำในระยะยาว เราไปดูทองคำในเช้าวันนี้กันบ้างนะครับ โดยแนวโน้มของราคาทองคำเช้าวันนี้หลังจากขึ้นทำ all time high นะครับก็มีแนวโน้มว่าราคาอาจจะมีแรงเทขายออกลงมานะครับโดยโซนนัยยะของวันนี้ที่เราจะทำการเข้าออเดอร์ในฝั่งของ buy รอให้ราคานะครับเทขายทำกำไรลงมาบริเวณราคา 3,168 จนถึงราคา 3,174 หากราคาหลุดลงมาได้นะครับจะเป็น buy zone ที่ค่อนข้างสวยนะครับโดยให้นะครับแนว buy zone ที่ 2 อยู่ที่ราคา 3,145 จนถึงราคา 3,153 นะครับ เป็นแนว buy zone ที่ 2 วันนี้ไม่ให้สถานะ sell เหมือนเดิมนะครับ sell เล่นสั้นเสี่ยงมากนะครับไม่ว่าจะสั้นแค่ไหนก็เสี่ยงทุกกรณีราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับเหมือนเมื่อวานที่ผมไม่ให้ออเดอร์ sell เลยนะครับให้มองนะครับในระยะของการ buy ย่อแล้ว buy ได้เปรียบในตลาดในช่วงนี้นะครับตลาดรับแรงปัจจัยหนุนมาจากเรื่องสงครามการค้า trade war ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับเพราะฉะนั้นหน้า buy ยังได้เปรียบนะครับจุดยอมแพ้อยู่ที่ราคา 3,110 นะครับ อย่าลืมนะครับ buy ที่1นะครับรอให้ราคาย่อมา 3,168 ถึงราคา 3,174 จุดที่2นะครับจะเป็นราคา 3,145 นะครับจนถึงราคา 3,153 ซึ่งเป็นแนวโซนแนวรับแล้วก็เป็นแนวต้าน all time high เดิมนะครับระยะเป้าหวังผลวันนี้นะครับอยู่ที่ราคา 3,245 จนถึงราคา 3,254 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็เก็งกำไรในระยะยาวใครเก็งกำไรระยะสั้นนะครับระยะ 500 ถึง 1,000 จุดปิดนะครับกลับบ้านนอนนะครับใครที่จะเก็งกำไรระยะยาวเป้าไกลเราอยู่ที่ 3,245 ถึงราคา 3,254 นะครับเดี๋ยวคืนนี้วิเคราะห์สดๆกันใน HTFX Talk อีกแล้วนะครับตอน 1 ทุ่มตรงนะครับใครที่ไม่ได้ไปไหนนะครับหรือคนที่จะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดแวะฟังกันหน่อยนะครับเผื่อจะได้ค่าน้ำมันกลับบ้านกันไปอีกนะครับหลังจากเมื่อวานตัวเลข CPI นะครับก็แจกราคานะครับแจกกำไรกันไปอีกแล้ววันนี้เจอกันนะครับมี PPI ตอน 1 ทุ่มตรงกับ HTFX Talk เช้าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำผลงานดีอย่างนี้ให้กับทุกคนทุกวันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามสวัสดีครับ